ทำความรู้จัก KOL Marketplace บนแอปส้ม ฟีเจอร์ลับๆที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับครีเอเตอร์และก็สร้างยอดขายให้กับ seller ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ผมมาลองเช็คช่องของผมมีด้วยเห็นไหมครับ ฟีเจอร์ KOL Marketplace จะเป็นฟีเจอร์ที่ให้บริการ Influencer Marketing สำหรับร้านค้าแบบครบวงจร เรามาดูกันก่อนครับว่าความปังของเขามีอะไรบ้าง ร้านค้าสามารถเข้าไปเลือกครีเอเตอร์ที่ถูกใจจนครบในที่เดียวเลย สามารถฟิลเตอร์หมวดหมู่โซเชียลมีเดียความร่วมมือ รวมทั้งยอดผู้ติดตามและเพศของผู้ติดตามได้ด้วย พอคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเราก็จะเห็นข้อมูลหลังบ้านของครีเอเตอร์ได้แบบครบถ้วนเลยครับ ซึ่งจากที่ผมดูเนี่ยข้อมูลเขาจัดเต็มแล้วก็เจาะลึกมากๆ ถ้าอยากได้ครีเอเตอร์ที่มีคุณภาพหน่อยก็เลือกติ๊กตรง Golden Tick ตรงนี้ มันเป็นเครื่องหมายที่การันตีได้ว่าครีเอเตอร์คนนี้มีคุณภาพ ถ้าร้านค้าถูกใจครีเอเตอร์คนไหนก็สามารถส่งคำเชิญไปให้ครีเอเตอร์ได้แบบโดยตรง ไม่ว่าจะเป็น 1. จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับ KOL คือเปิดตัว AMS นั่นเอง 2. ตั้งค่าคอมมิชชั่นพิเศษให้กับ KOL ที่ถูกใจหรืออยากร่วมงานด้วย เพื่อดึงดูด KOL ท่านนั้นๆครับ 3. ส่งสินค้าให้รีวิวฟรีและจ่ายเป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับ KOL ครับ 4. จ้างทำคลิปรีวิวแบบจ่ายต่อคอนเทนต์ โดยเราสามารถ brief งานได้อย่างละเอียดให้คอนเทนต์ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุดครับ ร้านค้าไหนที่อยากเพิ่มยอดขายผมแนะนำให้ไปลองใช้ฟีเจอร์นี้ ส่วนครีเอเตอร์นะครับผมก็แนะนำให้เอาคลิปรีวิวสินค้าไปอัพลงบนแอปส้ม และอัพลงโซเชียลมีเดียต่างๆ พร้อมปักลิงก์สินค้าลงในคอนเทนต์ และครีเอเตอร์นะครับอย่าลืมไปอัปเดตช่องทางการติดต่อบนแอปส้มให้ครบ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดโอกาสในการจ้างงานจากร้านค้าบนแอปส้ม และช่วยเพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ให้กับเราครับ หากใครอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับฟีเจอร์นี้เพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ถามกันได้เลยครับ